จ้าสวัสดีจ้าทุกคน ใครเคยเห็นครกสากไหมเป็นราไหมจ๊ะพอเราเก็บไว้ข้างในมันมืดนะนานๆไปเหมือนมันจะขึ้นรา แต่วันนี้ก็เลยเอามารมไฟหน่อยจ้ะให้มันแบบรามันเชื้อรามันเนี่ยจ้ะให้มันแห้งๆช่วยได้นะทุกคน นะเห็นไหมมันจะมีตรงก้นเหมือนขึ้นรา ก็จะทำอย่างนี้จ้ะ แต่ก็ไม่ทำบ่อยหรอกบางครั้งเราเก็บไว้นานๆแบบไม่ได้ใช้เหมือนราขึ้นจริงๆนะ จ้ะโอเคอยู่ประมาณนี้ ฆ่าเชื้อราได้อยู่นะ เจอความร้อนอะ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งๆสักพักแล้วค่อยไปเก็บ อืม ดีอยู่นะทุกคน ทำมาสองสามครั้งแล้ว เพิ่งจะมาทำสองสามครั้งเลยจ้ะ สากก็ทำเหมือนกันจ้ะทุกคน เพราะว่าเราเวลาเราตำส้มตำนะเนาะ บางทีเราล้างไม่ค่อยสะอาด แล้วก็ไปเก็บมันก็มีรา มีอะไรขึ้นเหมือนกันนะ จ้ะ รมกับเตาแก๊สนั่นแหละทุกคน จับดูให้มันร้อนๆพอประมาณไม่ต้องถึงขนาดไหม้นะทุกคนเอาแบบพอประมาณ จ้ะเป็นวิธีทำความสะอาดครกสากอีกแบบหนึ่งทุกคน จ้ะมาไล่เก็บพริกไอ้แดงๆนี่จ้ะ เดี๋ยวอากาศเย็นลง มันก็จะนี่ละ ทยอยเก็บเรื่อยๆ อ๋อ เหนียว พริกอันนี้ก้านเหนียวเหนียวทุกคน อืม หนาว <laughs> เริ่มหนาวแล้วอยู่ในบ้านไม่รู้ว่าหนาวนะออกมาข้างนอกรู้ว่าหนาวเลย แต่ทุกคนปลูกผัก นะปลูกผักเมืองหนาวอะเสียดายตรงไหนรู้ไหมเสียดายตรงที่ว่าเราเก็บผักยังไม่ทันจะได้หมด อะไรเลยอะจ้ะมันหิมะมันมาแล้วของมันก็เสีย ถึงไม่เอ้ยปลูกอะไรเยอะเหนียว เอาแต่ชามน้อยๆมาใส่จะมาไล่เก็บแต่ที่มันแดงๆ จะทุกคนเสียงลม โอ้ย หนาวขนลุกเลยทุกคน จ้ะทุกคนพัก เจออากาศติดลบไปเช้าวันเดียวเองโสนก็หมดละ จะมาหาเลาะใบกะเพรา ไปผัดกะเพรากิน โอ้ย เนี่ย เห็นไหม ผักเมืองร้อนเวลาเจออากาศหนาวเขาก็ไม่ทนจริงๆนะ เด็กไปเถอะ ก็ยังพอได้เก็บ ยังเหลือไว้ให้เก็บมันยังไม่หนาวจัด เฮ้ยเอา พอได้ไป พอได้เก็บได้กินอยู่ แต่ทุกคนลวกวุ้นเส้นไว้กินแทนข้าวจ้ะ พอดีมีข้าวเหลือนิดเดียวพอแต่ได้ให้ลุงป๊อป ก็เลยตัวเองก็เลยลวกวุ้นเส้นกินแล้วก็ชอบกินวุ้นเส้นลวกเลยจ้ะทุกคนกินกับผัดกระเพรากินกับแกงก็กินได้เหมือนขนมจีนเลยจ้ะเป็นคนชอบกินเส้น จ้ะก็จะรวนเนื้อให้มันสุก ไม่ต้องสุกดีก็ได้จ้ะเอาพอแบบ นี่ มันเป็นควิด บางทีผัดเลยก็ลำบาก นี่ขนาดเอาออกมาไว้ตั้งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะ การรวนเนื้อสูตรโบราณเขาก็จะโรยเกลือเลยจ้ะคนโบราณ พ่อแม่สอนมา ให้มันมี รสชาตินิดนึง แต่ทุกคนขณะทำกับข้าวลูกสาวก็วิดีโอคอลมาหาลูกสาวกำลังตำทำก๋วยเตี๋ยวให้ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวจ้ะ สาวชอบกินก๋วยเตี๋ยว จ้ะก็ ก็อัดวิดีโอไว้แต่ลืมเปิดเสียงทุกคนแล้วไม่มีเสียงให้ดู วันนี้โชว์สองครัวเลยจ้ะลูกสาวก็วิดีโอมาทำกับข้าวพอดีเลย ลูกสาวก็ทำก๋วยเตี๋ยวแม่ทำผัดกะเพราจ้ะ จ้ะก็เก็บบรรยากาศมาให้ดู จะทุกคนทำผัดกะเพราให้ลุงป๊อปกิน ใส่น้ำมันนิดเดียว เน้นไม่เน้นน้ำมันทุกคน เบาๆน้ำมันได้ก็เบาเนาะ เนื้อมันรวนแล้วก็ใส่อันนี้ไปก่อนเลยจ้ะอันนี้พริก พริกหวาน พริกแดงใส่ไปก่อนแล้วทุกคน จ้ะเนื้อก็รวนรวนอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อมันช่องฟิตไง ต้องรวนก่อนถึงจะผัดง่าย ใส่เกลือไปหน่อยเราไม่ต้องปรุงเยอะรสเยอะ อันนี้ผงชูรสนะโรยโรยไปหน่อยไม่ต้องเยอะ โรยต้นหอมไปด้วยทุกคน ใบกะเพราและต้นหอม เป็นผักเลย จ้ะเสร็จแล้วผัดกะเพราทุกคน ไม่เผ็ดคิดว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดเลย จ้ะฝรั่งบ้านนี้กินเผ็ดได้จ้ะ ก็จะกินกับเยอะ ข้าวไม่ต้องเยอะ
Do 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 do.
มาแล้ว มาพร้อมเสียงดนตรีดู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 บ๊อบบี้ I make video แถวแถวแถว
Okay.
อ่ะผัดกะเพรากินกับนม
No.
บ๊อบแกจะดื่มนมเวลากินข้าว
Okay. Thank you.
Welcome.
Mm-hmm.
When I was five, I began being sexually abused by my stepfather, and he got me pregnant when I was twelve.
จะเป็นผัดกะเพรานี่เป็นอะไรที่แกชอบอันดับต้นๆเลยจ้ะทุกคนส่วนเจ้าตัวมาใส่ใบหอมซอยเพิ่มกับ ใบกะเพรากินเป็นผักเลยจ้ะ กินใส่ต้นหอมเยอะๆกินเป็นผักไปเลย บางทีก็ใส่พริกเพิ่มแต่วันนี้ไม่เอาพริกเพิ่ม แต่คลิปนี้ก็จะลาแค่นี้เลยจ้ะทุกคน ก็ ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้ะ
Collapsed into the water. When it happened, dozens of people
ไปจากของเจ้าตัว
This is what it looked like on Saturday in the moments after. The